สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ประธานฮองอันเดไลน์ตอบชัดหลังมีกระแสให้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนเมืองกลับไปคุมทีมชาติไทยไม่ให้เธอไปดองเยียนดิกนะครับประธานสโมสรฮองอันเดไลน์ทีมจ่าฝูงในศึกวีลีก1ได้ออกมาเปิดเผยถึงข่าวที่หลายๆคนในเมืองไทยเรียกร้องให้โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนเมืองกลับไปคุมทีมชาติไทยโดยล่าสุดเป็นชนาธิปสงกสินนะครับอยากจะให้พี่ซิโก้เนี่ยมาคุมทีมชาติไทย ล่าสุดนะครับดองเหงียนดิกนะครับประธานสโมสรฮองอัญญาไลกล่าวว่าผมได้ยินมาว่าหลายคนในประเทศไทยต้องการให้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกลับมาเป็นโค้ชทีมชาติไทยผมเข้าใจและเคารพในความรักของซิโก้ที่มีต่อบ้านเกิดและความสัมพันธ์พิเศษกับทีมชาติไทยแต่ฟุตบอลอาชีพมันต้องคุยถึงเรื่องสัญญาและซิโก้เซ็นสัญญากับเรา2 ปีไม่ว่าเขาต้องการอะไรเขาก็จะยึดมั่นกับฮองอัญญาไลเป็นระยะเวลา2 ปีเพื่อเติมเต็มความฝันของเขาที่นี่ฉะนั้นแล้วนะครับเขาต้องหมดสัญญาก่อนถึงจะไปคุมทีมชาติไทยได้ออกมาประกาศนะครับไม่ให้เธอไปนะครับก็ตอนนี้นะฮะโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกำลังจะพาฮองอัญญาไลนะครับคว้าแชมป์วีลีกได้สำเร็จนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีการแข่งขันนะครับเนื่องจากติดโควิด -19 ก็ถ้าหากคว้าแชมป์ได้ก็จะเป็นการ สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาเลยนะครับตอนนี้เนี่ยมีแต่ ทุกคนนะฮะต้องการพี่ซิโก้ไปเป็นโค้ชนะครับ ฮอตจริงๆนะฮะ กระหึ่มแดนสเปนดิโน่ธนาตุลดาวรุ่งโต๊ะเล็กไทยร่วมทัพโอซาซูน่าที่สเปน ลุยลีกสเปน ฟุตซอลไทยกระหึ่มแดนสเปนนะครับสโมสรโอซาซูน่าทีมฟุตซอลลีกแห่งแดนกระทิงดุประกาศคว้าตัวธนาตุลธาดาวิโรจน์แข้งดาวรุ่งจากประเทศไทยนะครับสโมสรฟรีไฟบลูเวฟชลบุรีร่วมทัพแล้ว ถือว่าเป็นข่าวดังแห่งวงการฟุตซอลไทยเลยครับเมื่อล่าสุดโอซาซูน่าเมย่าทีมแกร่งในศึกฟุตซอลลีกลีกสูงสุดของประเทศสเปนประกาศคว้าตัวโจโน่ธนาตุลธาดาวิโรจน์แข้งดาวรุ่งดวงใหม่ของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีจากสโมสรฟรีไฟบลูเวฟชลบุรีเสริมทัพด้วยสัญญายาว 3 ปีนะครับตามการรายงานจากสื่อของประเทศสเปน สำหรับธนาตุลนะครับธาดาวิโรจน์นะครับหรือนีโน่เป็นนักเตะไทยคนที่ 3 ต่อจากมูฮัมหมัดอุสมามูซาและพีรพัฒน์แก้ววิไล2ดาวเตะรุ่นพี่จากฟรีไฟบลูเวฟชลบุรีที่เคยย้ายไปค้าแข้งในลีกสเปนมาแล้วโดยนีโน่นะครับธนาตุล ธาดาวิโรจน์นะครับริมเส้นร่างเล็กในวัย 20 ปี ซึ่งอยู่ในทีมฟรีไฟบลูเวฟชลบุรีชุดแชมป์สโมสรอาเซียน 2019 และแชมป์ฟุตซอลไทยลีก 2020 ส่วนในนามทีมชาติไทยเคยติดทีมฟุตซอลชุดU20 ปีก่อนตัดตัวสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียด้วยนะครับก็กระหึ่มนะฮะโอ้โหไปเล่นอยู่กับโอซาซูน่านะครับแต่เป็นฟุตซอลนะครับเป็นกำลังใจให้นะฮะ สะเทือนรามเปกูมติหลายสโมสรถึงทีมซิโก้หลังจากฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกเวียดนามได้ประกาศเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลวีลีกในช่วงเลกที่ 2 ไปเริ่มแข่งขันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สถานการณ์ปัจจุบันในเลกแรกของอัญญาลายของทีมเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนำเป็นจ่าฝูงของตารางโดยมีเวียดเทลรั้งรองจ่าฝูงล่าสุดนะครับสื่อของเวียดนามรายงานมาว่าหลายสโมสรในวีลีกต่างมองเป็นเสียงเดียวกันว่าควรยกแชมป์ในฤดูกาลนี้ให้กับทีมฮองอัญญาไลของกุนซือโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองในตอนนี้ทันทีพร้อมให้พวกเขาได้สิทธิ์ไปเล่น ACL 2022 รอบแบ่งกลุ่ม แล้วไปเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ในปีหน้าแทนนะครับซึ่งการเลื่อนการแข่งขันไปในเดือนกุมภาพันธ์มันต้องหยุดพักการแข่งขันไปนานกว่า 7 เดือนอาจจะส่งผลกระทบต่อการเตรียมทีมในปี 2022 อีกทั้งยังอาจส่งผลต่อระยะสัญญาที่สโมสรเซ็นกับผู้เล่นอาจจะมีปัญหาขึ้นในภายภาคหน้าได้ สุดท้ายแล้วนะครับต้องรอมติสุดท้ายจาก VFF และ VPF จะตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไรแต่แน่นอนนะครับการหยุดพักลีกไปนานกว่า 7 เดือนนะครับมันยาวนานจนเกินไปฉะนั้นแล้วนะครับทุกทีมก็มีมติหลากหลายสโมสรให้ทีมฮองอัญญาไลคว้าแชมป์ไปเลยนะครับแล้วมาว่ากันใหม่ในฤดูกาลหน้านะครับโอ้โหกระหึ่มอีกแล้วนะฮะ โตโน่กับอนาคตนักฟุตบอลอาชีพ แม้จะถูกส่งรายชื่อให้กับ AFC ในศึก AFC Champions League แต่ราชบุรีมิตรผล FC ก็ไม่เคยส่งรายชื่อของโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ดารานักร้องหนุ่มชื่อดังลงในฐานะตัวจริงหรือตัวสำรองแม้แต่เกมเดียวทำให้เกิดคำถามว่าโตโน่จะถอดใจหรือไม่กับการเล่นฟุตบอลอาชีพ เจ้าบอลจักรพันธ์พรสายนะครับดาวเตะราชบุรีที่เป็นคนกลางในการดึงโตโน่มาร่วมซ้อมกับราชบุรีก็ได้เปิดเผยว่าเท่าที่ได้คุยกับโตโน่แม้จะไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองใน AFC Champions League แต่เจ้าตัวก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะการได้มาซ้อมกับราชบุรีก็เหมือนกับการเติมเต็มความฝันและความรักในกีฬาฟุตบอลของเขาแล้วอาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์บ้างนะครับเกี่ยวกับโตโน่ว่ามาแย่งโควต้านักเตะอาชีพหรือไม่เรื่องนี้ผมยืนยันว่าไม่ใช่เพราะโควต้าของโตโน่ยังไม่เท่ากับ AFC ตั้งไว้เลยราชบุรีส่งรายชื่อนักเตะไม่เต็มตามโควต้าอยู่แล้วซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับคำวิจารณ์เพราะตอนเป็นดารานักร้องก็เจอมาเยอะแล้ว ส่วนในเรื่องของโตโน่กับราชบุรีนั้นเจ้าบอลเปิดเผยว่าเท่าที่คุยกันเจ้าตัวบอกว่ายังจะซ้อมต่อกับราชบุรียกเว้นแต่ว่าถ้ามีงานเข้ามาก็จะไปทำงานและเมื่อเสร็จงานก็จะแวะมาซ้อมเหมือนเดิมส่วนจะได้ลงเล่นหรือไม่นั้นไม่มีปัญหาอะไรเพราะฟุตบอลเป็นกีฬาที่เจ้าตัวรักและชอบเล่นอยู่แล้วถ้าได้แข่งขันจริงก็ถือว่าเป็นเหมือนฝันที่เป็นจริงแต่ถ้าไม่ได้เล่นแค่ได้ซ้อมก็โอเคแล้ว วันกระทบไทยลีกสมาคมฟุตบอลไทยยันเก็บตัวซูซูกิคัพแค่6วันเท่านั้น เก็บตัว6วันซูซูกิคัพจะพอหรือไม่ สมาคมฟุตบอลไทยยืนยันนะครับทีมชาติไทยของเราจะได้เก็บตัวก่อนลุย AFF Suzuki Cup 2020 แค่ 5-6 วันเท่านั้นเหตุผลเพื่อให้สโมสรไม่รับผลกระทบที่แย่ไปกว่านี้แจ้งนะฮะร่วมถกหารือกันกับทุกฝ่ายและชั่งน้ำหนักกันแล้วเห็นชอบตรงกันตามนี้ชี้ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้และวิกฤตการเมืองแบบนี้ต้องประคับประคองฟุตบอลลีกก่อนอันดับแรกนะครับจากกรณีฟุตบอลไทยลีกนะครับฤดูกาล 2021-2022 ได้เลื่อนการแข่งขันออกไป และจะไปเริ่มต้นกันในวันที่ 3 กันยายนทำให้ส่งผลกระทบกับโปรแกรมการเก็บตัวฝึกซ้อมของทีมชาติไทยโดยตรงเนื่องจากทัพช้างศึกมีคิวลุยศึก AFF Suzuki Cup 2020 ระหว่างวันที่ 5 ธันวาคมจนถึงวันที่ 1 มกราคม ล่าสุดนะครับบิ๊กแชมป์กรวีปวนาณัฐนกุลนะครับรักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารไทยลีกจำกัดก็ได้เปิดเผยเรื่องนี้แล้วว่าการที่เรามีการเลื่อนโปรแกรมของลีกออกมาเราพยายามทำให้กรอบจัดการแข่งขันไม่ส่งผลกระทบต่อทุกสโมสรมากนักจึงทำให้มีความจำเป็นที่จะต้องให้ฟีฟ่าเดย์มาจัดโปรแกรมการแข่งขันไทยลีกให้นอกจากนี้ได้มีการหารือกับสมาคมและฝ่ายของทีมชาติถึงความจำเป็นแบบนี้ โดยแผนที่จะไปเก็บตัวเพื่อลุยซูซูกิคัพคาดการณ์กันว่าช่วงหลังการแข่งขันนัดสุดท้ายของแรกๆช่วงวันที่ 27-28 พฤศจิกายนในปี 2564 ซึ่งจะมีเวลา 5-6 วันน่าจะเพียงพอส่วนโปรแกรมหลักของทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์ในเดือนตุลาคมกับเดือนพฤศจิกายนนั้นมันไม่มีโปรแกรมการแข่งขันทางสมาคมเลยคิดว่าเมื่อมาชั่งน้ำหนักแล้วในภาวะวิกฤตแบบนี้ก็น่าจะมาช่วยประคับประคองฟุตบอลลีกมากกว่าทำให้มันเกิดผลกระทบกับสโมสรให้น้อยที่สุดนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 24 กรกฎาคมครับ